เดินทางสู่พระนิพพานสำหรับฆราวาส ตอนที่สอง การถือศีล การถือศีล ผู้ปฏิบัติธรรมต้องมีศีลเป็นพื้นฐาน ศีลเป็นข้อห้ามไม่ให้ทำชั่ว ให้ทำแต่ความดี ดังนั้นผู้ที่จะไปทำชั่วหรือทำดี ก็อยู่ที่ใจเรานั่นเอง ถ้ารักษาใจให้ดีแล้ว ศีลทุกข้อก็บริสุทธิ์หมด เป็นอธิศีล เป็นศีลที่พระอริยเจ้าพอใจ มีเพียงข้อเดียวคือใจ รักษาใจดวงเดียว มีหิริโอตตัปปะ มีความเกรงกลัวและละอายต่อบาป การรักษาใจดวงเดียวแม้แต่เผลอไปทำผิดในศีลข้อใดๆศีลก็จะไม่ด่างพร้อยเลย ส่วนศีลที่พยายามรักษา ไปเป็นข้อๆนั้น เป็นศีลัพพตปรามาส คือการถือศีลไม่จริงจัง ยึดมั่นในการถือศีลนั้นๆเป็นศีลที่เกิดจากการเจตนา ไม่ใช่เป็นศีลที่เป็นไปตามอัธยาศัย ถึงแม้เราจะรักษาใจเราก็ดีแล้วก็ตาม เราก็ต้องรู้ศีลที่เรารักษาใน ช่วงนี้ คือศีลห้าก่อน ศีลห้าข้อที่ไม่ควรให้ผิดเลยคือข้อสาม นอกนั้นจะหลงผิดไปบ้างก็ปลงอาบัติเสีย คือสารภาพผิด ที่ได้กระทำพลาดไป โดยยกมือ ขึ้นสาธุ ต่อพ่อแม่ครูอาจารย์ในทันทีที่นึกได้ ว่า ผิดศีล และค่อยๆสำรวจศีลและพยายามทำให้ศีลของเรา บริสุทธิ์ขึ้นเรื่อยๆจนบริสุทธิ์ทุกข้อ ในช่วงแห่งการทำงานนี้ หรือการดำรงชีวิตในแต่ละวันของเรานั้น บางครั้ง ก็อาจจะทำให้เราผิดศีลไป ด้วยความจำเป็นโดยไม่เจตนา เราก็พยายามละเว้นจิตใจก็ไม่เศร้าหมอง ศีลของเราก็พอเป็นไปอยู่ เพราะเพศฆราวาสต้องทำมาหากิน ทำงานหลายอย่างเพื่อหาอยู่หากิน จะไปบิณฑบาตมารับประทานเอง ก็ไม่ได้ การทำสมาธิหรือการภาวนา ให้ใช้หลักอานาปานสติ คือดูลมหายใจเข้า และหายใจออก หรือจะใช้วิธีอื่นตามจริตของตนเองก็ได้ ตอนเย็นงานทางโลกมากอาจจะเหนื่อย เราอาจจะทำวัดเย็นอย่างเดียวก็พอแล้ว เข้านอน หรือมีเวลาก็เดินจงกรม ใช้เวลาเท่าที่สามารถทำได้ การเดินจงกรม ก้าวเท้าซ้ายก่อนกล่าวคำว่าพุทธ ก้าวเท้าขวากล่าวคำว่าโธ ไปเรื่อยๆไม่ต้องมีพิธีรีตองมาก เพราะมันจะเสียเวลาเข้านอนของเรา จะได้พักผ่อน ตอนเช้าตื่นประมาณตี 4นั่งสมาธิต่อ ด้วย ทำวัดเช้า แล้วต่อด้วยการเดินจงกรม จนถึงเวลา ประมาณ6 โมงเช้า แล้วก็ทำงานบ้านเตรียมตัวไปทำงาน ในช่วงออกจาก ทางจงกรม ทำงานบ้านขับรถไปทำงาน ควรได้ฟังพระธรรมเทศนา และเวลาว่างจากงานในตอนกลางวัน ควรอ่านและศึกษาธรรมะบ้าง ควรทำเป็นประจำทุกวัน ตามเวลาที่เราได้กำหนด ขยันก็ทำขี้เกียจก็ทำ ทำตามหน้าที่ จะได้มากได้น้อย ไม่ต้องสนใจ ขอเพียงอย่างเดียวว่าได้ทำตามหน้าที่ที่ตั้งไว้ มีสัจจะต่อตนเอง รักษาสัจจะของเราเองไว้ก่อน การมีสัจจะต่อตนเองจะทำให้เราบรรลุคุณธรรมขั้นสูงต่อไป ขออวยพร